สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทพร นงลิ่มตั้งค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับศาสนาที่ผู้คนเนี่ยนับถือมากที่สุดในโลกค่ะ ศาสนานี้นะคะก็คือศาสนาคริสต์ค่ะ ทุกคนอาจจะทราบกันดีเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับศาสนาคริสต์กันค่ะ ซึ่งศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะก็คือพระเยซูค่ะ ต่อไปนะคะก็คือหลักคำสอนใช่ไหมคะคำสอนของพระเยซูเนี่ยบอกไว้เยอะมากค่ะ สอนไว้เยอะมาก แต่ว่าวันนี้เราจะมายกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟังค่ะ มันมีคำหนึ่งของพระเยซูที่ตรัสว่า ความรักนะคะมีค่ามากกว่าเงินทองค่ะ เพราะว่าจะให้เรานะคะจงรักภักดีต่อครอบครัว รักเพื่อนบ้าน รักพระเจ้านะคะ รักเพื่อนบ้านในความหมายนี้ก็คือให้เอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอีกคำสอนหนึ่งนะคะที่ให้ไว้นะคะก็คือหลักตรีเอกานุภาพค่ะ ก็คือให้เชื่อในพระเจ้านะคะ พระเจ้าในที่นี้นะคะ หมายถึง3พระด้วยกันค่ะ ก็คือพระบิดา พระจิต และก็พระบุตรค่ะ ซึ่ง3พระเนี่ยแบ่งได้อีกค่ะ ก็คือพระบิดาเนี่ยก็คือพระยะโฮวาค่ะ ส่วนพระบุตรก็คือพระเยซูค่ะ และก็พระจิตก็คือพระเยซูกับพระยะโฮวารวมกันค่ะ เป็นวิญญาณ แต่ว่าเป็นวิญญาณที่ ดี เป็นวิญญาณที่ บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ให้ความรัก แก่ตัวท่านค่ะ เพราะฉะนั้นจงนับถือพระเจ้าค่ะ แล้วก็มีอีก8ประการที่พระเยซูได้พูดเอาไว้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับความสุขค่ะ จงให้ความสุขแก่ ผู้มีความเป็นทุกข์ ผู้มีความอ่อนโยน แล้วก็ผู้มีใจกระหายความชอบธรรม ผู้มีความเมตตากรุณา แล้วก็ผู้ที่ถูกข่มเหงโดยความชอบธรรมค่ะ ความสุขแก่ ผู้ที่ บริสุทธิ์นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ จะมีรางวัลตอบแทนคือความสุขแก่ท่านของพระเจ้าค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหลักบัญญัติ10ประการของศาสนาคริสต์ค่ะ มีดังนี้ค่ะ 1นะคะ ก็คือ อย่าเอ่ยนามพระเจ้าโดยไม่ใช่เหตุ 2 จงนับถือพระเจ้าแค่องค์เดียวค่ะ 3 วันพระเจ้าถือว่าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะคะ 4 ควรนับถือบิดามารดาค่ะ 5 อย่าฆ่าคน 6 อย่าผิดประเวณี 7 อย่าลักทรัพย์คนอื่นค่ะ 8 อย่าผิดประเวณีค่ะ 9 อย่าคิดไม่ดีไม่ร้ายค่ะ 10 อย่าโลภนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีคุณงามความดีอีก4ประการค่ะ คุณงามความดีนี้นะคะ มีไว้เพื่อตั้งมั่นให้อยู่ใน เส้นทางที่ถูกต้องค่ะ 1นะคะ มีความรอบคอบค่ะ 2 มีความยุติธรรมค่ะ 3 มีความกล้าหาญค่ะ แล้วก็ 4 นะคะ มีความมัธยัสถ์หรือพอเพียงค่ะ ยังไม่หมดค่ะทุกคน ยังมีพระบัญญัติของศาสนจักรอีกนะคะ อีก 4 ประการนะคะ 1 ก็คือให้เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความนับถือต่อพระเจ้าค่ะ 2 นะคะ อดอาหารในวันอดอาหารค่ะ เพื่อแบบว่า อดทนมีความอดกลั้น อะไรประมาณนี้ค่ะ 3 นะคะ ต้องไปล้างบาปค่ะ มีพิธีกรรมล้างบาปด้วยนะคะ เราก็ต้องไปล้างบาปเพื่อ ล้างบาป ในสิ่งที่ตัวเองเคยก่อไว้ค่ะ 4 นะคะ บำรุงศาสนสถานค่ะ ก็คือว่า ช่วยกัน เอาใจใส่สถานที่ที่ไปทำพิธีกรรมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะไปพูดถึงศาสนสถานที่มีความสำคัญต่อศาสนาค่ะ ก็คือเกี่ยวข้องกับศาสนาที่เคยเกิดเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆหนึ่งก็คือภูเขาซีนายนะคะเป็นสถานที่ที่พระเยซูได้ไปกล่าวเกี่ยวกับบัญญัติ 10 ประการให้โมเสสค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกรุงเยรูซาค่ะ เป็นสถานที่ที่ตั้งพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเมืองเบธเลเฮมค่ะ เป็นสถานที่ที่พระเยซูประสูติค่ะ แล้วก็เนินเขากันวาเลโอนะคะ เป็นสถานที่ที่พระเจ้าถูกตรึงไม้กางเขนค่ะ แล้วก็กรุงโรมที่ประเทศอิตาลีค่ะ ที่สาวกของ ศาสนาเนี่ยได้ไปฟังเทศนาค่ะ โอเคค่ะ เมื่อสักครู่นะคะที่ได้พูดถึงไม้กางเขนไป แล้วก็ลืมบอกสัญลักษณ์เลยค่ะ สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์นะคะ ก็คือไม้กางเขนค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เพื่อปวงประชาชนทุกคนค่ะ ก็คือเขาเป็นตัวแทนของการล้างบาปให้ประชาชนทุกคนนะคะศาสนิกชนก็จึงนับถือพระเยซูเป็นพระเจ้าค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปพูดถึงพิธีกรรมทางศาสนาที่สำคัญค่ะหนึ่งก็คือพิธีศีลล้างบาปนะคะ ก็คือเป็นการแสดงตนว่าเราเนี่ยได้นับถือศาสนาคริสต์นะสองนะคะ เป็นศีลมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ก็คือเป็นการ รวมตัวกันเพื่อเป็นน้ำหนึ่งอันใจเดียวกันค่ะ3ค่ะ เป็นศีลอภัยบาปค่ะ ก็คือเป็นการสารภาพบาปต่อพระเจ้า แล้วก็จะมีบาทหลวงนะคะ ที่เป็นคนแนะนำว่าอย่าทำแบบนั้นอีกนะ4ค่ะ ศีลกำลังนะคะ เป็นพิธีกรรมที่เจิมหน้าผากค่ะ เพื่อยืนยันว่าเราจะนับถือพระเจ้าตลอดไป แล้วก็นับถือศาสนาคริสต์ตลอดไปค่ะ5นะคะ เป็นศีลสมรสค่ะ ก็คือการสมรสหรือว่าการแต่งงานนั่นเองค่ะไปนะคะ เรามาพูดถึงนิกายนะคะ นิกายของศาสนาคริสต์เนี่ย จะแบ่งเป็น 3 นิกายก็คือโรมันคาทอลิกค่ะ เป็นนิกายดั้งเดิมนะคะที่เชื่อแล้วก็เคารพพระเยซูแล้วก็พระแม่มารีค่ะ 2นะคะเป็นนิกาย Eastern Orthodox ค่ะ ก็คือเป็นนิกายดั้งเดิมนะคะ ก็มีมาตั้งแต่ยุคเริ่มนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามเทววิทยาค่ะ นิกายที่ 3 ค่ะเป็นนิกายโปรเตสแตนต์ค่ะ นิกายนี้นะคะคัดค้านคัมภีร์ไบเบิลเลยแตกแยกออกมาจากโรมันคาทอลิกค่ะ แล้วก็นิกายเนี้ยไม่มีบาทหลวง ไม่มีนักบวชนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าได้เข้าถึงพระเจ้าโดยตรงค่ะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะกับศาสนาคริสต์ที่กล่าวมานะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ